สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำเส้นเล็กแห้งนะคะ ลืมไปเนาะ หยุดกล้องเอาไว้นะคะ สต็อปเอาไว้แล้วก็ลืมพอจะมาเดินกล้องใหม่พี่อ้อยไปกดออกเฉยเลย เส้นเล็กที่นี่จะซื้อทีละกิโลเลยนะคะ แล้วก็ ปิดให้สนิทเนาะไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ ตัวนี้จะอยู่ได้นาน ไม่รู้พี่ว่าเอาส้อมไปไว้ไหน ทำเป็นมังสวิรัตินะคะ เพราะว่าใส่กระเทียมเจียวเนาะ ถ้าเป็นเจก็กระเทียมเจียวไม่ใส่นะคะ ตัวนี้ไม่ใส่ซุปผงนะคะ เพราะว่า เป็นแห้ง พี่อ้อยทานเองจานนี้ ตั้งช่ายนะคะ หมด <laughs> ไปห้างแล้วลืมซื้อนะคะ ลืมซื้อมา ถ้าชอบทานลูกชิ้นเยอะๆก็ใส่ได้นะคะ พี่อ้อย ใส่แค่เป็นพิธีเนาะ พริกไทยป่น เป็นพริกไทยดำนะคะ ตัวนี้จะซื้อมาปั่นเองนะคะ แล้วก็เวลาเราจะก่อนจะปั่นก็ต้องคั่วก่อนนะคะ เขาจะได้หอมเนาะ เสร็จแล้วค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน เส้นเล็กแห้ง มังสวิรัตินะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ